สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Star นะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox Map Anime Adventure เหมือนเดิม แล้วที่มาวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ผมจะมารีวิวตัวละครที่ผมไปฟาร์มมาเมื่อคืนนี้ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดก็น่าจะรู้ว่าผมฟาร์มแล้วผมเปิดได้ตัวอะไร เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิววันนี้ ไป และตัวละครที่ผมจะเอามารีวิวก็คือ ใช่แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว Angel นะครับผม คืออยากรีวิวมานานมากแล้วแหละ ก็เลยวันนี้จะเอา Angel มารีวิว ส่วนที่ใครเห็นหน้าปกคลิปว่าเป็นตัว รีอาร์นั้นไม่ไม่รีวิวแล้วครับ เปลี่ยนใจครับ ผมอยากรีวิว Angel แทน โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวกันเลยครับ เดี๋ยวน้องผิดตัวเลยเฮ้ย กลับมาก่อน
ยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
โอเคครับผม เราก็กลับมามีสาระกันดีกว่า วันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือเจ้าตัว รีอัส นะครับ นี่คือก็คือรองประธานคนสวยของเรานั่นเอง ถ้าใครได้ดูจาก High School ดี เอ็กซ์ ดี จะรู้ว่างานดีแค่ไหน
Boom, pow.
Nice.
ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปหาดูกันได้ แต่น่าจะได้ดูกันทุกคนแล้วแหละ โอเค แล้วก็ตัวที่ผมจะเอาไปด้วยนะ ก็คือผมจะเอา รีอาส ไปแล้วก็นะเป็นนามิ ขาดไม่ได้เลยต้องเป็นสปีดวากอน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เราเข้าไปรีวิวกันเลยไปด่านที่ผมจะใช้ในการรีวิวเอาด่านไหนดี ขอด่านง่ายๆ พอไม่ต้องคิดมาก เป็นด่าน ลองเปลี่ยนด่านไหม ลองเปลี่ยนเป็นด่าน ด่าน ด่านไหนดีอะ ด่าน ด่านฮอลโลแล้วกัน ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ ให้เข้ากับธีมปีศาจ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปช่วงตรงนี้ไปเลยนะ ไปเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือในด่านแล้ว โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า รีอัส จะเก่งหรือเปล่า อ่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฟาร์มก่อนแล้วกัน ไป สปีดวากอน วางยับยับครับ โอเค ผมจะวางสปีดวากอนตรงนี้แล้วผมก็จะวางนามิไว้ด้านหลัง ผมชอบนามินะ วางได้แบบวาง วางด้านบนก็ได้ วางด้านล่างก็ได้ แบบเป็นตัวไฮบริดไหม นามิเป็นตัวไฮบริดหรือไหม ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ฟาร์มก่อน โอเคสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเจ้ารีอัส รีอัส ประธานรองประธานแล้วก็เจ้าแมวจำชื่อไม่ได้แล้ว หาจากไหนเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงไว้วิธีหา สามตัวนี้นะว่าหาได้จากที่ไหน แต่ตอนนี้ก็ ขอมารีวิวเจ้าตัวนี้ก่อน ซึ่งน่าจะมีหลายคนทำแล้วแหละว่า หาได้จากที่ไหนทำไหนได้บ้างลงด่านไหนบ้างอะไรเงี้ย น่าจะรู้แล้วแหละแต่ผมก็อาจจะทำถ้าเกิดผมว่างนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ วุ่นๆครับก็คือวุ่นๆขึ้นกับไลฟ์อย่างเงี้ยไม่มี เวลาตัดคลิปพอตัดคลิปก็แบบ อยากให้คลิปมันออกมาดีแต่เราแบบ ยังไม่มีฝีมือด้านการตัดคลิปแล้วก็ยังตื่นด้วยเวลาอัดคลิปอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ อัดแล้วอัดอีกอัดแล้วอัดอีกเสียเวลาทั้งวันได้แค่คลิปเดียวอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะบ้านใกล้ตันแล้วนามิไหวหรือเปล่า ไหวเนาะนามิน่าจะไหวแล้ว damage หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดด่านนี้มีตัว เอ ไหม แต่ก็ ไม่มีอ๋อมีด่านนี้น่าจะมีตัว เอ แหละแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเพราะ รีอัสน่าจะตีแอร์อยู่ โอเคตัวแรกที่ผมจะวางเลยตรงนี้เลยแล้วกันครับ ค่าวางจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด cooldown จะอยู่ที่ หก วิระยะจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ แต่ต้องบอกก่อนนะว่ารีอัสตัวนี้เลเวล แปดสิบสาม แล้วก็ยังไม่ได้ อีโว เพราะว่าผมเอาไปเก็บเวลก่อนแล้วก็ว่าจะ อีโว ตามหลัง อัพไปขั้นต่อไปจะอยู่จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อัพไปเลย อัพไปแล้วเลเวลขั้นหนึ่งอ่า damage จะเพิ่มมาเป็น สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า cooldown จะอยู่ที่ หก วิ ระยะจะเพิ่มมาเป็น สิบห้าจุดสี่ นะครับ อันนี้ขั้นที่หนึ่งเนาะ skill ยังไม่เปลี่ยน แล้วใช้เงินในการอัปเกรดไปขั้นที่สอง สองพันห้าร้อย นะครับ อัพไป อัพไปเสร็จปุ๊บ damage จะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด cooldown ยังอยู่ หก วิเท่าเดิม อ่า ระยะก็จะเพิ่มมาเป็น สิบหกจุดสาม แล้ว เพิ่มมาทีละหนึ่งเนาะ อัพขั้นต่อไปเป็นขั้นสาม ใช้เงินอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย แล้วก็จะได้ skill skill แหละ Direction Beam เหรอ ผมสะกดถูกไหมอะ Direction Beam หรือเปล่า ผมสะกด ถูกหรือเปล่า นี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ภาษาอังกฤษผมอ่อนมาก โอเค อัพไปเลยครับ ใช้ สามพันห้าร้อย โอ้ ทรงการโจมตีจะเปลี่ยนไปมันเหมือนมันแคบลงหรือเปล่า ทำไมรู้สึกว่ามัน มันตีแคบลงอะแต่วงกว้างนะ แต่อาณาเขตคือรัศมีการโจมตีเนี่ยกว้าง แต่ รัศมี skill อะมันแคบลงเลย แล้วก็ damage จะอยู่ที่หนึ่งหมื่น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด cooldown จะขึ้นจะเพิ่มมาหนึ่งวินะครับ เป็นเจ็ดวิ แล้วระยะก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็น สิบเจ็ดจุดสาม อัพขั้นที่สี่ขั้นต่อไปเลยใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะครับ อัพไป อ่า damage ก็จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อกี้เพิ่มไหม เพิ่มหรือไม่เพิ่ม น่าจะเพิ่มมาแหละ ระยะ cooldown เหมือนเดิม ก็คือเจ็ดวิอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ระยะการโจมตีก็เพิ่มมาเป็น สิบแปดจุดสอง แล้วอัปเกรดขั้นที่ห้าครับ ใช้เงิน หกพัน อ่ะ อัพไปเลย สุดแล้ว ก็คืออัปเกรดขั้นที่ห้าก็คือสุดแล้วสำหรับร่างที่ไม่ อีโว damage จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน เอ้ย สองหมื่นเจ็ดร้อยสิบหก cooldown จะอยู่ที่เจ็ดวิ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่สิบเก้า อันนี้คือย้ำคือร่างไม่ อีโว นะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ผมเชื่อว่าถ้าร่าง อีโว แล้วก็น่าจะ เก่งขึ้นมาเยอะเลย ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็เรามาดูกันว่า รีอัส เขาวางได้กี่ตัว หนึ่งเนาะ แล้วก็ สอง สาม สี่ โอ้ รีอัสจะวางได้สี่ตัวเลยนะครับ วางได้สี่ตัว โอ้โห ก็โอเคเลยนะครับ วางได้สี่ตัว อัพตันทุกตัว ผมว่า damage น่าจะสูงอยู่นะ ส่วนตัวแล้วก็ ส่วนตัวผมแล้ว ผมอาจจะไม่เอามาเล่นหรอก แต่ เน้นฟาร์มเก็บมากกว่า มากกว่า เพราะว่าตัวที่ ตัวที่ตีแอร์เก่งๆ ก็น่าจะมีอยู่เป็นพวก เมทัลไนท์ใช่ไหม เมทัลไนท์เป็นพวก อีกตัวหนึ่งฮอกเหรอ ใช่ไหม ประมาณนั้นเนาะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับการรีวิวเจ้า เจ้า ชื่ออะไรนะ ผมลืมแล้ว สำหรับการรีวิวเจ้า เจ้า เจ้า รีอัส ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับ การรีวิวเจ้า รีอาส เจ้าประธาน ไม่ใช่สิตัวประธานคนสวยของเรา ก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมก็คือคลิปผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดให้ข้อมูลผิดหรือว่าออกชื่อ skill ออกชื่อตัวละครผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยมือใหม่หัดทำยังไงก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับว่า เออต้องปรับปรุงตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะผมก็ตื่นกล้องอ่ะตื่นเวลาอัดวิดีโอเงี้ยก็เลยตื่นก็เลยต้องติดขัดนิดนึงแล้วก็ข้อมูลอาจจะยังไม่แน่นมาก ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ